หวังโค่นแชมป์สำหรับ Isuzu Mu-X รุ่น Minor Change ปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ หลังจากที่มีการเปิดตัวรุ่น Minor Change ไปเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานี้สำหรับตัว Isuzu Mu-X นะครับรถขวัญใจพี่น้องชาวไทยนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับ SUV-PPV ถือว่าตอนนี้ได้รับความนิยมแล้วก็กระแสค่อนข้างที่จะมาดีเลยสำหรับรถ SUV-PPV ในบ้านเรานะครับ แล้วก็คู่แข่งเขาครับอย่าง Toyota Fortuner นะครับก็อยู่ในช่วงปลายโมเดลแล้วนะครับ Mu-X นะรุ่นนี้นะก็หวังว่าจะขึ้นไปเป็นอันดับหนึ่งนะครับโค่นแชมป์อย่าง Toyota Fortuner นะครับซึ่งก็มีการอัด Option เข้าไปค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ถามว่าไหวไหมถ้าจะสู้กับเจ้าตลาดอย่าง Toyota Fortuner นะที่อยู่ในช่วงปลายโมเดลแล้วนะครับ แต่เขาก็มีข่าวว่านะครับจะมีการ Minor Change นะครับรอบสุดท้ายนะอาจจะมีเครื่องยนต์ Mild Hybrid เข้ามาช่วยนะครับ รูปร่างหน้าตาอาจจะยังไม่ได้เปลี่ยนไปเยอะนะครับ เผลอๆอาจจะเป็นหน้าเดิม แต่มีการอัด Option ในส่วนของเครื่องยนต์เข้าไปนะครับ ตัว Mild Hybrid นะ ซึ่งในตัว Revo นะที่ขายอย่างแอฟริกานะครับ ก็มีการใส่เครื่องยนต์ Mild Hybrid เข้าไปนะสำหรับตัว Hilux Revo นะครับ บ้านเรานะน่าจะได้เห็นใน Fortuner อาจจะเป็นค่ายแรกหรือเปล่านะที่จะเอามาต่อกรกับตัว Isuzu Mu-X นะครับที่มีการ Minor Change ไปถือว่ากระแสค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ ในส่วนของตัว Mu-X เอง แต่ก็ยังมีบางส่วนนะสำหรับสาวก Isuzu ที่บอกว่า Option ที่มีมามีให้เฉพาะตัวท็อปครับสำหรับตัวกล้องรอบคันนะที่ทุกคนอยากได้นะ น่าจะใส่มาในตัว Ultimate หน่อยนะครับ เพื่อที่จะทำให้ยอดขายนะเพิ่มขึ้นนะ เพื่อที่จะเอาไปสู้กับทาง Toyota Fortuner นะครับ แต่ตอนเนี้ยก็มีเฉพาะในส่วนของตัว อาร์ เอส เท่านั้นนะครับ ที่มีตัวกล้องรอบคันนะ แต่พวงมาลัยไฟฟ้าก็มีตั้งแต่ตัว Ultimate แล้วสำหรับ Isuzu Mu-X นะครับ ก็หวังว่านะรุ่นใหม่นี้นะครับ จะสามารถนะเบียดนะครับแชมป์จาก Toyota Fortuner นะที่อยู่ในช่วงปลายโมเดลนะครับ เพราะว่านะการอัด Option เข้าไปนะตามคำเรียกร้องของลูกค้านะครับ ทั้งตัวพวงมาลัยไฟฟ้านะครับกล้องรอบคันนะครับ แต่บางคนก็บอกว่ายังมาไม่สุดนะครับ เพราะว่าในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับ ยังเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิมนะครับ หนึ่งจุดเก้า แล้วก็ สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับ ตัวนี้อาจจะเป็นข้อด้อยของ Isuzu Mu-X ก็ได้นะ ซึ่งเครื่องยนต์นะครับก็ยังเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิมนะครับ บางคนบอกว่าน่าจะมีการเพิ่ม ซี ซี ให้หน่อยสำหรับตัว หนึ่งจุดเก้า นะครับ จาก หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ ซึ่งตัวที่ขายยังต่างประเทศนะครับ ที่ออสเตรเลียก็ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ แรงม้านะครับ แล้วก็ตัวที่ขายที่จีนนะครับก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าเลยนะครับ ซึ่งบ้านเรานะครับถือว่า หนึ่งจุดเก้า นะ มี ซี ซี ที่น้อยที่สุดนะครับ แล้วก็ สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับ ก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าอยู่นะครับ ซึ่งนะ หนึ่งจุดเก้า นะที่ออสเตรเลียก็มีตัวขับสี่ด้วยนะครับนี่อย่างที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็เป็นรุ่น อาร์ เอส นะครับ ในส่วนของ รุ่นท็อปสุดนะเป็นสีดำนะครับ ก็ถือว่าดุนะครับดูดันนะสวยงามนะครับ รวมถึงสีใหม่ของเขาก็เป็นสีเทานมนะครับนี่อันนี้นะรูปร่างหน้าตาภายนอก อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ แต่ด้วยอาจจะเรื่อง Option นะครับ อันนี้ก็ใส่มาอาจจะยังไม่หมดนะครับ แท่นชาร์จแบบไร้สายนะยังไม่มีนะครับ แม้แต่ตัว อาร์ เอส นะก็ยังไม่ได้ใส่มาให้นะครับ แล้วก็ตัวกล้องรอบคันนะครับบางคนว่านะอย่างที่บอกไปนะน่าจะใส่มาในตัว Ultimate ให้หน่อยนะครับ เพราะว่า Ultimate ก็เคยเป็นรุ่นท็อปมาก่อนนะครับนี่โดนตัด Option ออกไป ทั้งตัวระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะ แล้วก็ กล้องรอบคันนะครับ ยังไม่ใส่มาให้นะ มีเฉพาะพวงมาลัยไฟฟ้านะที่เพิ่มมานะครับสำหรับตัว Isuzu Mu-X นะที่จะมา โค่นแชมป์อย่าง Toyota Fortuner นะที่อยู่ในช่วงปลายโมเดลนี้นะครับ มาดูกันว่ายอดจองนะ ถ้าสรุปออกมานะของเดือน มิถุนายนนะครับ หลังจากที่มีการ minor change ไปเมื่อวันที่ สิบสอง ที่ผ่านมานี้นะ ยอดจองนะครับจะแซง Toyota Fortuner ได้ไหม แล้วก็การ รวบรวมนะไตรมาสที่สามนะครับ จะสามารถแซงขึ้นเป็นอันดับหนึ่งได้หรือเปล่านะครับ จนไปถึงปลายปีนี้เลยนะ แล้วก็มีข่าวว่านะ พี่โตของเรานะจะมีการ minor change นะครับ รอบสุดท้ายด้วยนะสำหรับ Fortuner นะ ต้องรอติดตามนะสำหรับ แฟนๆของ SUV-PPV ในบ้านเรา ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ได้รับความนิยมแล้วก็ Option ที่ให้มานะครับ ราคานะก็อยู่ระหว่างตัว Nissan Terra นะครับ Mitsubishi Pajero Sport นะ Isuzu Mu-X นะครับ ก็จะราคาไล่เลี่ยกันนะสำหรับในรุ่นท็อปสุดนะ แล้วก็สมรรถนะอันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครชอบรุ่นไหนนะครับ สำหรับเรื่องศูนย์บริการก็ถือว่า Isuzu ในบ้านเราก็ค่อนข้างที่จะดีนะ ถ้าเทียบกันนะครับ ระหว่างสามอ่าสามค่ายนะ Mitsubishi Nissan แล้วก็ Isuzu นะครับ ก็ถือว่า Isuzu นะมีศูนย์บริการที่เยอะกว่านะครับ แล้วก็อะไรก็ค่อนข้างที่จะหาง่ายนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับว่าจะชอบรุ่นไหนนะครับ ในส่วน Option อันนี้ก็ต้องไปไล่เรียงกันว่านะครับเหมาะสมกับใครนะในส่วนของการใช้งานนะครับ แต่รูปร่างหน้าตาภายนอกอันนี้ก็ถือว่า MU-X สดกว่านะสำหรับใน สาม รุ่นที่พูดมานี้นะสำหรับตัว Everest แล้วก็ Fortuner นะก็ ราคาก็จะขยับไปอีกนะครับอันนั้นก็เป็นอีก สองรุ่นนะที่มีราคาไล่เลี่ยกันนะครับ แต่ Option นะถือว่าตอนนี้ Ford Everest นะค่อนข้างที่จะเยอะสุดนะครับรองมาก็จะเป็น Isuzu Mu-X Mitsubishi Pajero Sport แล้วก็ Nissan Terra นะครับ ในส่วนของ Fortuner ก็ถือว่าเข้ายืนหนึ่งอยู่แล้วนะครับสำหรับตัว SUV-PPV ในบ้านเรานะครับ ทั้งด้วยรูปร่างหน้าตานะภายนอกก็ถือว่าโดนใจนะครับ แล้วก็ภายในก็ถือว่าสวยงามหรูหรานะ แต่ว่า Option นะค่อนข้างที่จะน้อยกว่าเพื่อนหน่อยนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่านะเขาอาจจะอยู่ในช่วงปลายโมเดลนะครับ ต้องรอดูว่าในรุ่น All New ของเขานะครับ จะมีการใส่ Option มาเยอะเหมือนกับคู่แข่งหรือเปล่านะ ทั้ง Ford Everest Isuzu Mu-X นะครับ แล้วก็ Mitsubishi Pajero Sport ก็อยู่ในช่วงปลายโมเดลนะ รวมไปถึง Nissan Terra ด้วยนะครับนี่แล้วยังมีค่ายจีนนะอย่างตัวแท้งสามร้อยนะครับ แล้วก็อื่นๆอีกนะสำหรับ SUV นะที่จะเข้ามานะ มาดูกันว่านะ Isuzu Mu-X นะครับที่เขาหมายมั่นปั้นมือว่ารุ่นใหม่ของเขาเนี่ยจะสามารถก้าวขึ้นไปเป็นเบอร์หนึ่งนะครับในบ้านเรานะสำหรับตัว SUV-PPV กระบะดัดแปลงนะครับ ก็มีการอัด Option เข้าไปนะ แต่ก็ยังไม่สุดนะครับ ถือว่านะให้มาแต่ก็ยังมีบางอย่างนะที่ยังไม่ได้นะสำหรับในบ้านเรานะ แต่ที่ขายยังต่างประเทศนี่ถือว่าให้มาค่อนข้างที่จะครบแล้วนะ แท่นชาร์จแบบไร้สายก็มีมาแล้ว กล้องรอบคันนะก็มีมาก่อนเราอีกนะครับ ต้องรอว่านะในส่วนของตัว D-Max นะครับ ต้องรอว่าจะใส่มาตอนไหนสำหรับกล้องรอบคัน ในตัว V-Cross นะครับ ในรุ่นท็อปสุดนะ รุ่นนี้นะครับก็ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะครับสำหรับตัว เอ ที หรือว่ารุ่นเริ่มต้นนะครับ มีอะไรให้เพิ่มเติมมาบ้างนะเขาก็จะมีในส่วนของตัวหน้าจอขนาด แปด นิ้วนะครับ มีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ใหม่รวมไปถึงคอนโซลนะครับ แล้วก็ มีกล้องถอยมาให้นะ แต่ขาดไปนะเซ็นเซอร์กันระยะน่าจะใส่มาหน่อยสักด้านหน้า สอง จุด หรือว่าด้านท้าย สอง จุดนะครับ แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกนะบางคนบอกว่า ราคาไม่กี่ตังค์นะก็ยังไม่มีมานะรวมไปถึงไฟเลี้ยวด้านข้างนะนะครับ เหมือนรถมันลดความหรูหราลงไปนะน่าจะใส่มาให้ บริเวณกระจกนะ อันนี้ไปติดบริเวณ นะครับข้างซุ้มล้อนะ อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งอย่างนะ แล้วก็ detail นะ ไฟท้ายนะ ไฟหน้าไฟท้ายเขาให้มาเหมือนกันหมดเลยนะสำหรับ Isuzu Mu-X นะครับ ก็ถือว่าให้มาดีนะครับ นี่ก็ไม่ได้แตกต่างกันตั้งแต่รุ่นท็อปตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นนะยันรุ่นท็อปเลยนะครับ ดีไซน์โคมไฟนะ ทั้งไฟหน้าไฟท้ายมาเหมือนกันหมดเลยนะครับ ก็จะแตกต่างในส่วนของ Option นะครับ ที่มีความแตกต่างกันนะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะ อันนี้เป็นสีใหม่ของเขานะ เป็นสีเทานมนะครับ นี่ก็ถือว่า มีการยกเลิกในส่วนของสีน้ำเงินไปนะ สำหรับสีนี้ก็ไม่น่าจะมีการเพิ่มนะ ส่วนสีขาวมุกนะ น่าจะมีเพิ่มประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทหรือเปล่านะครับ นี่ก็ไม่แน่ใจ สาวกอีซูซุนะครับ ก็ลองไปทดสอบขับมาดูนะพวงมาลัยไฟฟ้านะครับเบาแค่ไหนนะครับ ก็ถือว่าเบากว่าตัวพวงมาลัย power ค่อนข้างที่จะเยอะเลยครับนี่ สำหรับ Isuzu Mu-X นะก็หวังว่าเขาจะมาโค่นแชมป์อย่าง Toyota Fortuner ที่อยู่ในช่วงปลายโมเดล แล้วเพื่อนแฟนล่ะครับ คิดว่ายังไงนะสำหรับสาย SUV-PPV นะครับ หลังจากที่ Isuzu Mu-X นะมีการ minor change ไปนะครับ คิดว่าจะสามารถแซงเจ้าตลาดอย่าง Toyota Fortuner นะที่อยู่ในช่วง ปลายโมเดลนี้ได้หรือไม่นะครับสำหรับตัว Isuzu Mu-X ในโมเดลปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ อัด Option มาให้เกือบจะครบนะ มีบางอย่างที่ขาดไปเครื่องยนต์ไม่มีการอัปเกรดนะครับกล้องรอบคันมีมาแต่แท่นชาร์จไร้สายยังไม่ใส่นะครับในบ้านเรานะ แต่ต่างประเทศมีแล้วนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะครับ จนไปถึง หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ ในรุ่น อาร์ เอส ท็อปสุดขับ สี่ นะครับ Ultimate นะ ก่อนหน้านี้เป็นรุ่นท็อปนะขับ สี่ มี แต่ตอนนี้โดนตัดออกไปนะครับ มีเฉพาะระบบพวงมาลัยไฟฟ้าเข้ามาแทน นะครับ นี่ก็ต้องติดตามนะว่ายอดขายในเดือนนี้นะจะเท่าไหร่สำหรับตัว Isuzu Mu-X หลังที่ หลังจากที่ไม่ได้เชนมานะครับ ในเดือนมิถุนาแล้วการส่งมอบนะครับ น่าจะมีการสรุปนะในส่วนของตัวการจองนะว่าจะแซง Fortuner ได้ไหมนะสาวก Isuzu ต้องรอติดตามครับผม